ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สำหรับลูกค้าที่ต้องการเครื่องยนต์ใส่รถยนต์นะครับผมแจ้งราคาลูกค้า ทุกเครื่องนะครับ ทุกเครื่องทุกเกียร์เอาชัดเจนกันไปเลยทีเดียวนะครับนี่นะเริ่มกันเลย ห้ามพลาด ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลยรอบก่อนเครื่องขึ้นบนชั้นขายออกเกือบหมดทั้งหมดเลยนะครับเกียร์ลูกค้าขอบคุณพระคุณลูกค้านะครับสำหรับยอดตอบรับในการซื้ออะไรนะครับลูกค้าก็โทรมาซื้ออะไรเยอะมากเรื่องการจัดส่งบางเจ้าก็โทรมาขอดูวิดีโอคอล ลูกค้าอยากดูตัวจริง add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์ 0809197704 หรือว่าลูกค้าแอดไลน์เบอร์ 0849549907 ก็สามารถ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์นะครับเพื่อดูตัวจริงก่อนสั่งซื้อนะครับย้ำลูกค้าทุกๆเจ้านะครับที่ร้านไม่มีเก็บปลายทางนะครับ เรื่องการขนส่งมีการขนส่งทุกๆจังหวัดนะครับใต้ปัตตานียะลาเชียงใหม่เชียงราย เหนือออกตกใต้ส่งได้หมดนะครับ ย้ำลูกค้าทุกๆท่านนะครับมาเริ่มกันเลยเครื่องตัวแรก Isuzu 4JK D-Max นะครับ 4JK พวกสายไฟพวกกล่องครบนะครับนี่เลยตัวนี้ติดนะครับตอนผมไปซื้อตอนแรกติดนะครับลองเครื่องให้ลูกค้าติดดังตึ้มเลยนี่ตัวนี้มีคลิปวิดีโอนะครับในการสตาร์ทนะห้ามพลาดเลยแล้วก็มาเริ่มกันที่รายละเอียดนะครับเครื่อง 4JK แต่เครื่องนะครับผมขายอยู่ 30,000 4JK นะครับ 2,500 D-Max นะครับ 30,000 พวกนี้จะอยู่กับพวกตา D-Max ตาตะกแตนหรือว่า D-Max พวกข้าวหลามตัดอยู่พวกนี้นะครับ ห้ามพลาดส่วนเกียร์ เอาสิครับเกียร์ เดิมมากนะครับแทบไม่มีรอยขยับเลยนะครับลูกพี่ เอ้า ถอยรถตู้เลย ถอยรถตู้มาจอดที่เรียงกันได้ไหม เอาขั้นนวลาออกก่อน เกียร์นะครับเกียร์ D-Max นะครับ D-Max เอาไปใส่พวกทีฟ R ได้ใส่ดากอนได้ถามช่างหลายๆเจ้านะครับว่าหัวหมูเท่ากันไหมนี่คือหัวหมูของเกียร์นะครับสภาพเท่ากันนะครับใส่กันได้เลยกับเครื่องมังกรทองหรือว่าเป็นเครื่องดากอน 2,500 นะครับเกียร์พวกนี้ใส่เข้าไปไหลปลายนะครับจะพาพวกดากอนเทอร์โบ แล้วก็ D-Max 2,000 แล้วก็พวกทีฟ R 2.5 แล้วก็เป็นพวกดากอน 2.8 ใส่ตัวนี้ได้ใส่กันได้นะครับใส่ได้กันเลยไหลปลายด้วยนะครับราคาเกียร์ 10,000 บาทนะครับนี่ 10,000 บาท D-Max นะครับส่วนตัวนี้ตัวต่อไปก็เป็นของเครื่องมังกร 90 นะครับมังกร 90 ตัวนี้ยังไม่ล้างเลยนะครับถ้าเป็นสับช่างคือสดๆตัดสดๆให้ดูเลยนะครับผมไม่ชอบล้างเครื่องนะครับจะให้ลูกค้าดูรอยว่า เดิมกาวเดิมนี่นะครับตัวนี้ติดนิ่มมากนะครับ ย้ำลูกค้าว่าเครื่องตัวนี้ติดนิ่มมากๆนะครับนี่เลยห้ามพลาดเครื่องฝาทอง ตัวนี้ผมขายอยู่ 25,000 นะครับ 90 HP นะครับอุปกรณ์ได้ชาร์จ Data ทุกอย่างได้ครบนะครับรถคันนี้รถหลวงนะครับปบงบางเจ้าถามว่าทำไมราคา 20,000 บ้าง 25,000 บ้างแจ้ง FC ตามตรงว่า 20,000 รถบุคคลนะครับ 25,000 รถหลวงนะครับรถหลวงประมูลคือเขาใช้งานและจอดนะครับใช้งานจอดเดือนหนึ่งใช้งานแค่ไม่กี่ครั้งนะครับแต่รถบุคคลก็ใช้งานก็ ก็รู้ครับรถบุคคลเราใช้งานกันทุกวันนี่นะครับเกือบทุกวันนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเนี่ย รถหลวงมีงบในการเปลี่ยนนะครับบุคคลแล้วก็แล้วแต่นะครับ นี่ 25,000ส่วนเกียร์นะครับนี่เกียร์เดิมนะครับเพิ่งตัดออกจากรถนะครับ เป็นปลายเกียร์ยาว 7,000 นะครับมาเริ่มกันยาวๆไปกันเร็วๆเลยนะครับCBE 110นะครับ CBE 110 เครื่องเอา 30,000 บาทพอเอา CBE 110 เครื่อง 30,000 บาทพอนี่เกียร์มีนะครับลูกค้าเจ้าเกียร์ก็ราคาไม่แตกต่างกันมากครับคิดแค่ 7,000 พอนะครับมาเริ่มกันเลยแล้วก็ Toyota Tiger D4D นะครับเครื่องตัวนี้เป็น 2KD 2,500 นะครับ เครื่องพร้อมชุดกล่องพร้อมชุดสายไฟนะครับ 35,000 บาทนะครับ Mighty X 17,000 บาท Mighty X 17,000 บาท เกียร์ เอา 17,000 บาทพร้อมครับแล้วก็ตัวนั้นเป็นเครื่องร้อยแรงนะครับ 4BB ร้อยแรงฝาขาว 25,000 บาทนะครับ แล้วก็ KB คิดลูกค้าตัวละ 12,000 12,000 12,000 บาทนะครับ Isuzu KB นะครับ KBZ นี่ แจ้งกันชัดเจนตามรายละเอียดของลูกค้านะครับแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะเหลือเกินว่ามี 4JH ไหมเฮีย 4JH 3.0 มีไหมครับมีไหมจัดให้ตามขอของลูกค้านะครับเครื่องตัวนี้อยู่กับ D-Max 4JH ปั๊มสาย 3,000 นะครับนี่ ห้ามพลาดเลยเครื่องตัวนี้ขายอยู่ 35,000 บาทนะครับราคาไหนไม่โดนใจถ้าตัวนี้เอาไป 30,000 พอลดให้เลย ลดให้ลูกค้านะครับ 30,000 บาทพอ D-Max 4JH นะครับเนี่ย นี่นะครับ ห้ามพลาดเลยแล้วก็ต่อไป เป็นเกียร์นี่เกียร์ออโต้นะครับ ชุดนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ของ 4JH นะครับลูกนี้ขายอยู่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท นี่ส่วนนี้ก็เครื่อง 85 85 ขายอยู่ตัวละ 15,000 นะครับส่วนตัวนี้ก็ KB ฝาทอง 17,000 บาทแล้วก็4JG 2 ตัวละ 20,000 นะครับฝาดำ 20,000 ตัวนี้ 20,000 88 4JB 30,000 นะครับนี่แจ้งกันตามตรงพวกเกียร์ยกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเกียร์ตัวละ 5,000 นะครับแจ้งลูกค้าตามตรงเกียร์ตัวละ 5,000 บาทยกขึ้นมาให้ลูกค้าดูนะครับจะประมาณนี้เลยรายละเอียดของตัวรถนะครับให้ลูกค้าดูทุกๆเจ้านะครับ มาไล่เกียร์ให้ฟังนะครับพวกเกียร์อย่างเงี้ยที่ตั้งอยู่ขึ้นบนชั้นนะครับก็มีราคาแตกต่างกันแต่จะเป็นพวกไมตี้ 5,000 5,000 Big M 5,000 Big M 5,000 นะครับทุกตัวบนชั้นส่วนมากจะราคา 5,000 นะครับส่วนมากนะครับ ส่วนมากนี่คือราคาเริ่มต้นของร้านเรานะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับราคาเริ่มต้น นี่เลย ห้ามพลาดเบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 นี่นะครับอะไรมีเยอะนะครับให้ลูกค้าเลือกมากมาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์เพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างอันนี้ก็พาดูคลิปพอคร่าวๆเครื่องพอสังเกตการนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องโคมาสุนะครับโคมาสุแมคโคร120นะครับ นี่โคมาสุ120ตัวนี้ขายอยู่ 35,000นะครับ เครื่องรถแมคโคร 35,000 บาท ชอบรายการไหน ชอบราคาไหนโทรมาคุยกัน ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามครับ แนะนำให้ลูกค้ามาดูตัวจริงที่ร้านได้นะครับ หรือว่าอยากดูผ่านไลน์ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้ หรือว่ารอไลน์เบอร์ก็ 0849549907 โทรมาคุยกันได้นะครับ ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตาม ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ